เออ
ถึงเราไม่ใช่กาแฟ
อะไรอะ
เราพอจะทำให้
ทำไมเขาวาดอย่างนั้นวะ
หืม ได้เปล่า ได้เปล่า ฮะ
อ๋อ เขาเป็นช่องเหมือนเป็น feel แบบวาดมีมป่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูดิ
Bisa stop gak bilang takut sama gua? Aku tuh bidadari cantik.
คนนี้ก็ไม่น่ารอด
Kalau memang cocok bisa datang.
น่ากลัวจัดเลยนะ
Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ini loh ada yang manis.
เฉียบ เขาวาดหลายคนคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าน้องคนนี้เป็นคนไทยไงแต่ก็มีหลายประเทศครับ <laughs> โดนกันเยอะโดนกันเยอะ อ๋อเป็นเรียนวาดรูปคุณผู้ชมเหมือนเป็นรัฐทุยปะ เขาก็วาดสวยนะครับแต่ ลายเส้นมันดูน่ากลัวมิกกี้เมาส์ อันนี้หมีภู หมีภู นี่มึงจะเอาดินสอแทง ไหมเนี่ย ไอ้น้อง เอ็งนั่งดีๆ เอ็งนั่งดีๆเก็บคองอเข่าดีๆน้อง ดูดิเพื่อนวาดน่ารักเลย คนน่ากลัว มันเก็บกดเลยวะเนี่ย เฉียบครับดิสนีย์ X กับ Slipknot นะ